คณะกรรมการชุมชนนวลจิต และคุณลัดดาจันอุดร เจ้าของศูนย์เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ร่วมกันจัดกิจกรรมงานวันเด็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในชุมชนนวลจิต ซอยเอกมัย สามสิบ คุณลัดดาจันอุดร เจ้าของศูนย์เยาวชนผู้ด้อยโอกาส ได้พูดถึงเยาวชนในชุมชนว่า
ได้จัดกิจกรรมให้กับน้องๆอะค่ะ ก็ ด้วยความที่ว่าเด็กๆก็ค่อนข้างเยอะอยากให้โอกาสน้องๆได้ร่วมสนุกและมีกิจกรรมดีๆอะค่ะส่งเสริมระเบียบวินัยและก็ และคุณธรรมจริยธรรมให้เขาสำนึกที่ดีตอบแทนคุณแผ่นดินและก็ทำดีถวายพ่อหลวงของเราอะค่ะแล้วก็ก็ตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่สำคัญที่เยาวชนไทยเราและก็ผู้ใหญ่ทุกท่านก็ควรจะปลูกฝังให้เขา ให้เติบโตใน สังคมที่ดีให้มีคุณธรรม
โดยกิจกรรมในครั้งนี้มีเด็กๆในชุมชนและเด็กในศูนย์เยาวชนผู้ด้อยโอกาส แสดงท่าทางลีลาในการร้องเพลง เต้นรำ ในเพลงกังนำสไตล์ เพลงฮิตชื่อดัง กันอย่างสุดความสามารถ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านต่างๆของเด็กในชุมชน อีกทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองอีกด้วย นอกจากกิจกรรมแสดงความสามารถของเด็กๆแล้ว ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง บริษัทห้างร้านยังได้ร่วมกันสรรหาของขวัญของรางวัลมาแจกเด็กๆที่มาร่วมงานกันอย่างมากมาย รวมไปถึงชาวชุมชนต่างนำอาหารเครื่องดื่มมาร่วมงานครั้งนี้ด้วย ซึ่งถือเป็นจุดศูนย์รวมความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นในชุมชน เด็กๆในชุมชนนวลจิตยังได้กล่าวคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างเสียงดังฟังชัดอีกด้วย
รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน